ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้รถพังไปปล้นพอปล้นเสร็จเนี่ยผมจะกลับมานอนแอบในรถเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตำรวจเขาเนี่ยจะรู้หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะไปตรงร้านไหนตรงนี้อ๋อตำรวจมาทันปะเนี่ยตรงเนี้ย
ไม่ทันหรอก
ถ้าสมมุติมาทันนะแผนของเราจะเป็นยังไง
น่าไม่อยากก็แค่โดนจับ
โอ้ คือโดนจับเพื่อไม่ให้ตำรวจรู้ใช่ไหม
ไปหาจุดมืดๆอยู่ดิ
ไม่ตรงนี้มันไม่เนียนไงคือแบบ
ไงแกปล้นปุ๊บแกลงไปด้านล่างนี่ไงด้านล่าง
อย่างนี้ไหม
ไม่เนียนเลย
ปึ๊บ ก็รถพังไง
ไปอีกฝั่งว่าอีกฝั่งอีกฝั่ง
อีกฝั่งเราจะข้ามไม่ทันเหรอ
ตรงข้ามไง
อย่างนี้ไหม
เออโคตรเนียนเลย
เนียนปะ
เออแล้วแกลองขับสลิปดู
ไม่หัวมันโผล่นี่
เออมันไม่เห็นหัวีแกดำปื๊ดเลย
เด๋ยว ไม่เอาหญ้าบังได้อยู่ อย่างนี้ป่ะ
อืม
แล้วก็สลีป
เออหัวแกดำปื๊ดเลยเว้ย
โอ้ ได้ป่ะอันเนี้ย
ได้ไม่เห็นไม่เห็นเลย
ได้ใช่ไหมเราดับเครื่องไว้ดับเครื่องไว้โอเค
อืม
มา พอได้เปล่า
แล้วแกจะขึ้นไงแกต้องขึ้นก่อนนะเว้ยแบบนั้นอะ
ไม่ใครขึ้นก่อนก็ได้เนี่ยมันจะสลับไปเอง
โอเคไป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 
ถ้าสมมติตำรวจรู้ ตำรวจมาทันเราก็ตัวใครตัวมันแล้วกันโอเคป่ะ <laughs> เนี่ยเลี้ยวซ้ายแล้วก็ลงวิ่งลงไปเลย <laughs> โดดน้ำโอเคป่ะ
เฮ้ย กดไม่ได้อ่ะ
เปาอย่าพึ่ง เอากดไม่ได้เหรอ
ไม่มีตำรวจ
เอา ไม่มีตำรวจวางแผนมาอย่างดี
ไม่มีตำรวจเลย
จอดตรงไหนเนี่ย
ด้านซ้ายไงเฮ้ย
ไหนซอยเนี่ยนะ
ไม่เออขวาดิ
<laughs> อะไรขวาซ้ายเอ้ยว่ะตรงนี้เนียนว่ะ
อืม
เอาตรงไหนตรงนี้เหรอ
เออตรงนี้แหละเออโคตรเนียนเลยดูดิ
ไอที่มันเป็นแบบเก่าๆแบบเนี้ยจะเนียน
อืม
โหเดี๋ยวปุ๊บสมมติเราออกมาตรงนี้ เราควรวิ่งไปทางนู้นเลยเหรอ ทันปะเนี่ย มาปุ๊บ
ทันดิ
โอ้โหถ้าตำรวจเลี้ยวมาพอดีอะ
แกเรากดไปแล้วอะ
กดได้เหรอ
แต่ได้ได้ได้
ได้เหรอ
เออ
เปาไข่เร็วปะเนี่ย
เงียบ
ไม่นี่ไข่เองนี่ไข่เองถ้าเปาไข่ไม่เร็วอะเพราะว่าล็อก3มันแจ้งนะ เปา เดี๋ยวขอเอง เอาแป๊บนึง อย่าพึ่งนะเราต้องมีแค่
เงียบเงียบ เงียบก่อน
เทคเดียวถ้าตำรวจรู้คือตัวใครตัวมัน เจอนะ ล็อกหนึ่งนะเปาไปรอจริงๆเปาแม่ง standby รอก็ได้ จะล็อก3นะเปา
แกกดผิดอะ ไม่ทำแล้ว
เปาได้แล้วได้แล้ว
ไปแล้ว
เอา
แกเก็บยัง
เก็บอยู่เก็บอยู่เก็บอยู่เอา
เราช่วยเปล่าแกช่วยเก็บเปล่า
เปา
อะไรหลุดเห็นปะ
อย่ากดหรือคลิกรัวๆ
แกเราช่วยแก
เปาเก็บเปาเก็บแล้วไป
แกมันเก็บไปครึ่งนึง
ถ้าเราเข้าตอนนี้อ่ะ
แกเข้ามา
ทันปะวะลืมไปว่าปุ่มมันกดรัวๆไม่ได้ไอ้เหี้ยเอ้ย
แกปะป่ามาแก
เรียบร้อยกูกด cancel ได้ป่าวะ
โอ้วะ
เปล่าเรากด cancel ได้นะเรากด
กูไปแล้ว
cancel ได้
แก แกเหลือเราคนเดียว
แล้วเปาแอบทันปะ
เออทันขึ้นรถแล้ว
อ๋ออยู่ในรถตอนเนี้ย
อืม
โอ้โหไม่ได้อัดจอเลยอ่ะแม่งลืมไปแม่งกดตัว G แล้วแม่งรัวๆแบบกดปุ่มรัวๆแม่งหลุด อย่างนี้เลยแล้วกัน อย่างนี้เลยแล้วกัน ให้มันรู้ไป
แกกดเร็วแก
ทันปะวะไอ้เหี้ยเอ้ยล็อกสี่มีไหนเนี่ยแป๊บนึง
แก
อย่าเล่นได้ละ
เปิดเก็บ
กดเก็บ เก็บช้าๆนะ
เก็บ
เก็บช้าๆนะเดี๋ยวแม่งหลุด
เก็บ อ่ะ
อีกอันนึงอ่ะ
เก็บ
โอเคโหล็อกขาล็อกขาไง
ไปแก
น่าจะทันนะ
ตำรวจไม่มาเราวิ่งทันนะแกนะฝั่งนู้นนะจริงๆอ่ะจริงๆฝั่งนู้นเราวิ่งทัน
ใช่ ทัน ไปดิรออะไรล่ะ
แกไป ปีนเลย
เอาอย่าบัง เอาแบบนี้เลยแล้วกัน
เออแกเร็วขึ้นแล้วเว้ย
ขึ้นดิสลีป
ขึ้นแล้วสลิปแล้ว
ตำรวจมาโอ้โหตำรวจยังไม่มาเลย
อืมบอกแล้วตรงนั้นทันแกเลี้ยวกันไหม
ไม่ตรงนี้แหละ มันไม่รู้หรอก ไม่มาจริงเหรอวะ
แต่ปกติรถพวกนี้มันจะไม่กลางแจ้งนะ
ก็ใช่ไง ไม่มาเนี่ย ใช่ปะ ถ้าไม่มางั้นอ่ะเราไปร้านตรงนี้เลยร้านตรงหลังสอนอ
ให้แกมันนานมันนานหมอไอ้ตำรวจมาช้า
เขาอยู่ไกลหรือเปล่าหรือว่ามีเคสอื่นหรือเปล่า ไม่มาเนี่ย
ไปปะ
ไปได้ปะถ้าสมมุติเราจะเอกกลางทางอะ
ก็หนีรอ
โอ้ย เปาจอดข้างถนนหวอมา ไม่เปาก็จอดง่ายๆเลยจอดข้างถนนแล้วก็ ดับรถแค่นั้นแหละมันไม่รู้หรอกเนี่ยดูดิ
แกขับ
เออลงตำรวจมันเท่าไหร่เนี่ย แต่แม่งบั๊กศูนย์ไง เนี่ยเมื่อกี้ตำรวจมาใช่ปะแกก็แค่เข้า ข้างทางตรงนี้ปุ๊บ อยู่นิ่งๆแล้วก็ดับรถอย่างเงี้ย
เนียนเลย
ไม่มีอะไรเดี๋ยวก็ดู เอาง่ายๆถ้าตำรวจมันไม่มาใช่ปะ เราก็รวยกันแบบนี้แหละ <laughs> ก็ดีไป ที่เดิมที่เดิมที่เดิม กลับหลังดีกว่าโอ้โหกลับหลังแม่งไกลเลยไปข้างหน้าเมื่อกี้น่าจะถึงละ เปาเก็บ
จะไม่ได้สักอันเลย
เราเก็บหมดเลยปะเนี่ย 2,800 เสียงหวอยังไม่มา ทันอยู่
ไม่ได้สักอันเลย
วิ่งมา เสียงมาแล้วเปามาแล้วมาแล้ว เปาเดี๋ยว
มามามาแก
กดนอนกดนอนกดนอน สองคันน่าจะสองคันนะ โหแต่มันตอนเช้าไม่เนียนนะมันตำรวจเขา
ใช่แล้วตำรวจก็มาดูตรงนี้แต่มาเลย
ใครมึงมาโทรมาเนี่ยไอ้เหี้ย
แกแกนอนนอนแกนอน
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง มันโทรมาได้ยินเสียงไอ้เหี้ยเอ้ยมึงโทรมาได้เหี้ยมาก ไอ้สัตว์เอ้ย
แกฟังแกว่างแกตำรวจมาแล้ว
โลครับ
มึงอย่าเพิ่งโทรมาไอ้เหี้ยตำรวจไอ้สัตว์
แกตำรวจข้างหลัง แกตำรวจ
แล้วจึงด่าไป ด่าไปบอกโอ้ไอ้เหี้ย
เมื่อกี้แกเปิดไวโมงตะโกนปะ
ไม่ปกติไม่ปกติ
แกมันอยู่ด้านข้างมันปิดหวอลงหาเดินหา
ไอ้คนโทรมาคงบอกอะไรวะไอ้เหี้ยนี่ ขับก็แย่แล้วเบา
แกตำรวจมันปิดหวออยู่ด้านข้างเรา
คือ
อีกฝั่งหนึ่ง
ปล่อยเขาน่าจะเข้าไปเช็ค เฮ้ยเปาได้ยินเสียงว่าเขาวิ่งอ้อมมาข้างหลังนะ
ได้ยินอยู่
เห็นเงาไหมเห็นเงาไหมข้างบนหัว เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเช็คว่ะมันเช็ค
ได้ยินเสียงปีนได้ยินเสียงปีน
นี่ไงมุมนี้เห็น
ผบวะเนี่ยผบ
อยู่ บนหลังคาเลย
เออผบ
โอ้ ไอ้เหี้ย นึกว่ามันกดไม่ได้ อย่านึกว่ามันบีบแกไม่ได้ ถ้าโดนรวบมาทำไงเปล่าเราต้องหนีใช่ไหม
ตัวใครตัวมัน
เราต้องหนีใช่ไหม
ใช่
โอ้ต้องถอยหลังออกไปข้างนอก
เขาวิ่งอยู่ด้านบนแหละมันเกินระดับ
บีบแกอีกรอบไหมบีบแต่
มีสองทีปื๊ดปื๊ดอะไร พอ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 เขาได้ยินอยู่ด้านบนหัวแล้ว
พออะไรเปล่าลืมไปแม่งอย่ากดหรือคลิกรัวๆ
แกหลุดเหรอ
ใช่ ไอ้เหี้ยกูไม่น่าเลย
กูไม่อยู่แล้ว
ทำไมตำรวจวอ
เออมันดู แกไป
รออะไรเราไปเลย
แกไปทำแต่เลย
เปาอยู่ตรงไหนนะ
ส่งโลไปแล้ว
ส่งโลใช่ป่ะเดี๋ยวเอารถมาแป๊บนึงเดี๋ยวขอโทรกลับไปหาไอ้คนที่มันโทรมาเมื่อกี้ก่อนมึงนี่โทรมาได้เวลาชิบหาย
ใคร ใครโทรมาแก
ไอ้เฟย ช่างเฟยช่างมันเป็นช่าง ฮัลโหล
ผมมาเรียกหมูว่าไงเหรอ
มึงโทรได้เวลามากเมื่อกี้
กูไม่เห็นมีตำรวจในประเทศเลย
มันบั๊กกูกำลังปล้นร้านอยู่แล้วกูแอบอยู่ไงมึงโทรมา
อ๋อ
<laughs> เป็นไงรถกูอะ
อันนี้รถมึงเหรอ
เป็นไงมึงรู้ป่ะเมื่อกี้กู
กูนึกว่าซากไอ้สัตว์
มึงรู้ป่ะเมื่อกี้กูแอบตำรวจยังไง
ยังไง
กูก็จอดไว้แบบเป็นรถพังใช่ป่ะพอกูขึ้นรถอะ
ข้างทางอย่างเงี้ยแล้วมึงก็นั่งในรถเงี้ยเหรอ
นี่ไงกูก็ทำแบบเนี้ย
อ๋อ
แล้วก็จอดไว้เฉยๆเป็นไง
เออเออว่ะจีเนียสว่ะมึงอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวดูกาชา
500ครับ 500
16ลูก
ป๊าป๊า
เฮ้ย 700ดิ
แป๊บนะช่างผมขอเปิดกาชาเล่นแป๊บนึง
ป๊าป๊า
ไหนอัสนิมแล้วเหรอ
อืม
ไอ้ท็อป
นี่ก็ได้เป็นเศษเหล็ก เฮ้ยมึงได้ FK เฉย
FK8
มึงได้ซีวิกเหรอ
เออ
เอ้าได้ซีวิกเฉยเลย
ไอ้เหี้ย
ไหนลองขับ เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ
ฮัลโหล ได้รถ
สวยสวยสวย
แป๊บหนึ่งช่างเท่าไหร่นะเมื่อกี้
700ครับ
ผมให้ไปเลย 7,000
เย้